เหี้ยปืนไม่มีกระสุน
โอมหนีโอมโอม
หนีดิรออะไรอ่ะวิ่งเข้าเลย อะไรอ เดี๋ยวเราเจีย โอ้วันนี้กูมืด
ไม่ได้กำลังได้หนีเขาไม่ได้ง้อย
เออ
มีคนอดรวยแล้วหนึ่งคนครับ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
มีพี่คือไก่มากเหรอ จะมีของกู้สู้มึงได้เหรอวะ
เออไอ้สัตว์
จริงวงหนึ่งพี่ชาย
เฮ้ยอย่ายิงดิเอามึงเก่งจริงอย่ายิงดิกูจะวัดกับมึงเนี่ย มึงก็มาอยู่ที่ดิกูไม่เล่นนู่น มานี่ดิ ไม่ แล้วไปฟันเขาทำไมล่ะเฮ้ย
ก็เขาให้ฟัน
มา ดิ
หนีหนีโอมหนีโอมหนี
ก็ไปดิครับรออะไร มึงจะยิงกูทำไมอ่ะ
เอวมึงตายกูแน่
มันยิงไม่เข้าผมเอา S20 ยิงอ่ะ
ตีกูมาดิ
ฮะ
มันยิงไม่เข้า
ตีกูมาดิ
เฮ้ยติ๊กก้าเกมไปดิ
เจ๊
เอาไอ้เหี้ยจะตาย
ไปฟังหน่อยฟังหน่อย ไปยิงหัว
ไอโอมไปดิป้าโอมตอนนี้เหี้ยโอมให้กูแลกไอ้เหี้ย
19K ไปแล้วนะเพื่อน
ไปไหน
ไปเซิร์ฟยิงหัวกัน
ไอคนนี้เหี้ยไอเหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยกองแน่เลย ไอฉัด แล้วมึงใส่ไอ้พุทธะ ทำทรงพุทธเอ้ยมึงฟันคนค้างหาห้องอ่ะพุทธ ที่ ค้างไอ้สัตว์
มันอยู่ที่อะไรเนี่ย ไอ้ไก่โง่ ของกู
โง่แม่งไอ้ควาย เชี่ยมากไหม มาดิมันหนึ่งมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ ไอ้พุทธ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  มึงพูด เราไม่เดี๋ยวเรามานี่ดิมานี่ดิ โง่เกินไป พุทธมึงอ่ะดิเหี้ย มันมี เชี่ยโง่ แล้วก็
อะไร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 
รู้เปล่า
อะไรนะ
ไปนั่นกูขอหนึ่งไอ้ยี่นี่ก่อนไอ้สัตว์กูแค้นมัน มาดิมาดิโอ้ย
เด็กเหี้ย เอฟซีเอฟซี
กูนี่จะแตก มาดิไม่กันเลย
เฮ้ยน้องชายได้หัวแล้ว หัวไม่ดีวะ
แล้วมึงใส่เอสอะไร
ไอ้น้องชายหัวไม่ดี
เฮ้
หัวเองไหม บอกของหัวที่ให้3 7 เมื่อกี้ หลัง
โอ้ลุงทำไมอ่ะ
ไหวแล้ว
มาดิมาดิเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยไม่กินเซตนะ ไม่กินเซตนะ
ที่ไหนดิ
กี่โอเคเดี๋ยวคุณตี้กับผมตี้กับผม
ที่มา
ไอ้น้องรักเอาหัว น้องรักเอาหัวเร็ว เราช่วย
5S กับ 6S เนี่ย ควายกูเล่น 3S เนี่ย
ช่วยหาพ่อลุย
หมดแต่
จะได้
โอ้โห
แตกดิ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโดนจิกจนมือชา เธอยอมมองตาดูเวลาหรือไง เฮ้ยเร็ว
ยังไงพุทธเป็นหนึ่งนะพุทธ
ๆไอ้ 19K
โง่จริงๆ
ไอ้เฮียเติ้ลไหวป่ะไอ้ควายเติ้ล
แหวนใครเฮ้ยพุทธพุทธอย่าเพิ่งพุทธ
เออ เออลุมเมื่อไหร่เติ้ลลุมเมื่อไหร่
เฮ้ย ยา
ยิงไปดิยิงไป
ไอ้19K เก่งแต่นี่เหรอวะ
กูเดินเลยได้หนี
ฮะ 19K เก่งแต่นี่เหรอครับ
ไอ้นะ
เก่งแต่นี่เลยเก่งแต่ปืนเอาแน่นะ
สภาพ
สภาพที่แย่ก็เล่นนะ
แล้วหวย
ดูได้
แล้วทำไมแล้วที่มึงลุมอ่ะ กูคนเดียวลุมกูสามตัวเงี้ยไอ้สัตว์ก็มาดิก็จะกูหลอกปะ
หมุนไม่ต่างไหมก่อนมีตัวแรกไม่ต้องแน่
โอ้กูว่าทำไมมันถึกๆไอ้เหี้ยไม่มีสองมียัดยูทูบอีก
ไอ้ควายตัวละครมันก็ตัวละครสั่งทำพี่ไม่รู้เหรอ
ใช่เหรอ
เออตัวละครมันสั่งทำ 2,000
กูว่าแล้วทำไมถึกๆมันตลกอ่ะ
ไอ้น้องชายไม่ต่าง
ทำไมอ่ะกูตัวเช่า
แรก
ไอ้เหี้ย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 เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกู
ทำไมต้องลุมกูอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
ไอ
ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนรัก
แมน
โอ้
มึงจะขึ้นมาทำไม
ย โอ้แล้วจะเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดทำไม
มึงจะขึ้นมาทำไม เนี่ย ก็มึงจะขึ้นมาทำไมล่ะ
จะขึ้นไปชมว่าเพื่อนละ
ชมเฮียอะไรก็เห็นถือค้อนมาเลย
เออกูจะดูว่าเพื่อนรักกูหล่อแค่ไหนไงเอาอย่าเดี๋ยวกูตายกูไม่หนีด้วยถ้ามึงจะฆ่ากูจะให้มึงฆ่ากู
ขึ้นมา
เฮ้ย
ทำไม
กูโดนโจรสลัดไล่ฆ่า
มึ งจะยิงพวกกูทำไมวะ
มาดิมึงเล่นปืนไอ้สัตว์เจอกู ไม่รู้กูโดนหลังยิงไอ้เหี้ย โอ้เอามีดฉอกกูชอดบอกเล่นแต่ปืน
กูเม็ดเลย กูจะตัวคิงว่ะคิงเอนจินนะ
โอ้ยเหี้ย
ใส่ชุดเลยวะ
กูมืดเลยเหรอพ่อมึงอ่ะมันยิงไวจังวะ
เมื่อกี้ก็ฆ่าใครไปวะนะกูยังไม่ทันเห็นชื่อเลยมันตายแล้ว
ยิงกูมืด มาดิมาหาสวนดิ ตัวเดียว ตัวเดียว โอ้พอเหอะกูไม่
โอ้มึงตีอยู่กับใครไหนฟุก
โอ้เฮ้ยแม่เอาแม่
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
เอาดิ
มึงฆ่าใครไปอ่ะ
อะไรเราเล่นไม่กินเซตกันไม่ใช่หรอ อะไรเราเล่นไม่กินเซตกันไม่ใช่หรอ เออแล้วไงใคร
แล้วไงก็เป็นไงล่ะ
ผีมา
แม่
<laughs> เฮ้ยเอา
น้องเอง เอาไปไหนที่ได้
ไอ้มา เอ้ยทำเล่นค้อนดิเล่นแต่ปืนดิอะไรอ่ะ
มันจะเล่นกระทะ
เออ
อันนี้คอนมันไม่คอนเลย
ได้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  มา
กระทะ ตัวละครไม่ถึกตัวละครไม่ถึกไม่อะไรหรอก
กินเซฟป่ะนี่ ตอนเล่ในเหี้ย
ดูดิดูดิ กระทะมาแล้วน่ะกระทะมาแล้วน่ะ
ในกระทะ
กระทะมาไอ้นั่นแล้วให้ซื้อแล้ว กระทะมันมาให้ซื้อแล้ว โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้พวกกู ไอ้แกฟ้ากันหนู
เอ้ยพี่ขอ
กูซีตับเลย
พี่ขอเล่นนี้ เฮ้ยพวกระวัง
เดี๋ยวถ้ากูไม่ตายหรอก
เฮ้ยน้องชายมาเต้นมาเร็วต่อ
อืม
เฮ้ยพี่กินเอง น้องพี่กิน
เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ เอ้า ใครอ่ะ
เฮ้ยนี่มาไวจังวะ
โอ้โหไม่เมา สวยสวย
มันที่ไหนวะ
เฮ้ยมึงอย่าเอาS6ไปอย่างนั้นดิเดี๋ยวมึงก็ตาย